จากปุโรหิตหนุ่มรูปงามผู้เปรียบเสมือนเทพบุตร สู่พระมหากัจจายนะผู้เมตตาการเดินทางที่ไม่มีใครคาดคิดได้เริ่มขึ้นแล้ว ณ กรุงอุชเชนี พระเจ้าจันทปัตทรงปกครองแผ่นดินปุโรหิตผู้ซื่อสัตย์และภรรยาของเขากำลังตั้งครรภ์ใกล้จะคลอด คืนหนึ่งเด็กชายผิวทองอร่ามถือกำเนิดขึ้นมารัศมีเรืองทั่วร่างเขาได้รับนามว่าการจนมาณพะผู้เป็นความหวังของตระกูล เมื่อเติบโตการจนมาณพะ หล่อเหลาผิวผ่องมีปัญญาแตกฉานในคัมภีร์ไตรเพทจนกลายเป็นที่ยอมรับของผู้คนทั้งเมือง เมื่อบิดาสิ้นเขารับตำแหน่งปุโรหิตแทนผู้คนเรียกเขาว่ากัจจายนะก่อนถูกส่งไปอัญเชิญพระพุทธเจ้า กัจจายนะและสหายเดินทางสู่พระเชตวันมหาวิหาร ได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังธรรมแล้วบรรลุอรหันต์ในที่สุด หญิงสาวยากจนตัดผมขายเพื่อหาเงินจัดอาหารมาถวายแด่พระกัจจายนะศรัทธาของนางทำให้ผู้คนซาบซึ้งใจ ทันทีที่ถวายทานผมนางก็งอกยาวกลับมางดงามกว่าเดิมปาฏิหาริย์นี้ ทำให้ทั้งเมืองแตกตื่นเลื่อมใส พระเจ้าจันทปัตรับรู้เรื่องราวเสด็จมาพบนางด้วยตนเอง และทรงอภิเษกนางขึ้นเป็นพระมเหสี พระมหากัจจายนะเผยแผ่ธรรมะกว้างไกล พระพุทธเจ้าทรงยกย่องให้เป็นเอทัคคะผู้มีปัญญาอธิบายธรรมได้แจ่มชัดที่สุด ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเรื่องราวอันน่าทึ่งนี้ และอยากติดตามตำนานดีๆแบบนี้ ต่อไปอย่าลืมกดติดตามช่องพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ และคอมเมนต์บอกเรามาได้เลยถ้าอยากชมเวอร์ชั่นเต็มครบทุกเหตุการณ์